Toyota FT 86 86 นะครับผม ปี 2012 Wide Body Rocket Bunny ครับล้อ W Work มาดูรอบคัน หล่อๆเลย สีรอบตัวสวยครับ แม็ก ลม ทรงอย่างหล่อ ครับ เก็บนี่รอบคัน ล้อ W Work ภายในเดิมๆครับ เกียร์ธรรมดา6 สปีด ไมล์ 90,000 ล็อกซีทอึ๊บ สายไฟฟ้า ข้างหลังบอดี้เดิมสวยครับ ฟังเครื่อง ไมล์ 90,000 ตีว่า 97,000 ทุกอย่างใช้ได้ปกติหมด ห้องเครื่อง เครื่องเดิมๆโช้คแก๊ป บอดี้สวย เปิดราคาที่ 1,090,000 บาทครับ สนใจติดต่อได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 1 ล้านครับ